โกโกโก โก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  โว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  เอ ตีขานะ ขาสวยนะ อาฟ้าตีขานะ ขาสวยนะ ตีขานะ ขาสวยนะ อาม่าตีขาอาฟ้านะ อาฟ้าขาสวยนะ
ตีขา
ตีขานะ ขายกขึ้นมานะ
ตีขาเพื่ออะไรเนี่ยอะ
ตีขาตีขาตุ่มตุ่มตุ่ม
ตุ่มตุ่ม
โอ้ โห
ยกขาเตรียมอะไรเตรียมนั่งเหรอลูก เตรียมนั่งเหรอ
ขายกขึ้นมา
ยกขาได้อาม่าบอกให้ยกขา
ตีขาตีขา
ตีขา
ขาขึ้นมา ตีขา ฟังรู้เรื่องนะ
เออ เออ
อาฟ้าเก่งนะ อาฟ้าตีขานะ
เออ เออ
ขาสวยนะตีขา ตีขานะ ขาสวยดี
เออ เดี๋ยวดิอาม่าบอกให้ตีขาลูก เออเออยกขาเลยยกขา
ตีขานะ ขาสวยนะ อาฟ้ายกขึ้นมาขา
เออ เออ เออ
ตีขานะ
เออเออเออ
ขา สวยยกขา
ยกขา
ยกขา
ยกขาอาม่าบอกยกขา
ยกขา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 
ยกขาลูกยกขา
ยกขาขึ้นมา
ยกขาไม่ใช่ตีขายกขาลูก
ยกขา
ยกขาเข้าใจไหมเนี่ย
ยกขานะ ยกขานะ
ยกขานะ ยกขานะ
ขาสวยนะ
เออ
อาฟ้ายกขานะ
อืม
อาฟ้ายกขา
อืม อืม เมื่อกี้ยกขาใหญ่เลยอาม่าบอกให้ยกขาหนูยกขาใหญ่เลยเมื่อกี้เนี้ย
ยกขานะ
อืม
อาฟ้ายกขา
ยกขาละ
ฟังรู้เรื่องว่ะ
เดี๋ยว เตรียมยกขาแล้วลูก
อาฟ้ายกขา ยกขา
เออ
ยกขานะ
วู้
อาม่าอาฟ้าขาสวยนะ
วู้ ตัวดิ
ยกขานะ ยกขา ยกขา ยกขาอาม่าตีขา
เนี่ย
ยกขานะ
เนี่ยอาม่าบอกยกขาลูก
อาม่าตีขานะ
เออ
ยกขานะ
เออ รู้เรื่องอ่ะอาม่าบอกยกขาก็ยกไง
ฟังรู้เรื่องทำไมง่ายจังเนาะโอ้ นี่ โอ้ ก็ ยกขานะยกขา ยกขานะ ตี
ยก
ขา
อาม่าหมดแรงแล้วมั้งเนี่ยอะ
ไม่เหนื่อยแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะเสียงไม่มีแล้วตุ้มตุ้มตุ้ม
เออเออ อ่ะยกอีกทีหนึ่งลูกยกขาให้อาม่าดูอีกทีหนึ่ง
ยกขายกขา
ยกขานะ
ยกขามา
ยก
ยกขานะตีขา ยกขานะ ยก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 ขานะ ตีขานะ
เออ
ยกขานะ
เอ
อา
พอแล้ว
ฟายกขา ยกขานะ ตี ขา อา ฟายกขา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 ตีขา
แค่นี้นะ
นะ
อาม่าหมดแล้วละแค่นี้แหละ เออ